คุณผู้ชมครับงานนี้ท่านเบรวัตฟาดใครถึงขน,นาดบอกว่ายามาเสือกโอ้โหคุณผู้ชมครับอยามาเสือกเรื่องของท่านนะครับแล้วก็ซัดกลับเลยนะฮะบ,บอกว่าเออเป็นเปรียบเสมือนพวกอีแรงนะซัดใครคุณผู้ชมครับตามรายงานเนบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ช่องดังช่องหนึ่งนะครับเอาเรื่องของท่านเบวัตเนี่ยไปวิพากวิจาร์ซึ่งตัวท่านเองท่านก็ไม่ชอบนะ ท่านพูดประโยคนี้มาโดยตลอดนะฮะทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับอ e ีแรงเสด็จสามไปทําไมเออทาไมถึงเปรียบเทียบว่าเป็นอ e ีแรงซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปฟังกันเนี่ยนะฮะครูจมครับก็นะผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับคนทั่วไปเนี่ยนะครับทําไมถึงต้องไปออออออมีมีเรื่องนะมีปัญหากับท่านบรวัตไม่ดูไม่ดูไม่ดู ประวัติของท่านเลยเนี่ยนะฮะไม่ต่างอะไรไปจากการกระตุกหนวดเสือก็ว่าได้นะคุณผู้ชมครับเนื่องจากมียูทูบเบอร์บางท่านเนี่ยมาสั่งสอนผมผมเองไม่ได้ไปมองยูทูบเบอร์ท่านนี้หรอกว่าเขาเป็นใครไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ผมเปรียบเทียบว่าอีแล้งเนี่ยมันเข้าใจตัวมันเองว่ามันยิ่งใหญ่เพราะตัวมันใหญ่มันก็เลยคิดว่าตัวมันใหญ่นะฮะทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน อย่าได้ออกมาสั่งสอนใครท่านกับผมไม่รู้จักกันผมไม่ไปเสือกเรื่องของคุณคุณก็อย่ามาเสือกเรื่องของผมผมต้องกราบขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคนนะครับวันนี้ผมมี2ผลิตภัณฑ์นะครับจาก2จังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนาครชัยศรีจังหวัดนคปรปฐมคุณผู้ชมครับ โอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคน,นะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจสนใจ,สนใจเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละ99บาทนะครับชุดละ99บาท100กรัมพิมพ์คาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไป สั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรงแล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปในอินบ็อกซ์หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับชุดละ99บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะชุดละ99บาทน้ำหนัก100กรัมนะครับ เราจะแพ็กจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับกินเนี่ยโหมันมันมันกรอบมันกระแทกแล้วมันก็มันเหมือนกับละลายในลิ้นอ่ะเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่นนะแล้วก็ได้อ่คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคคนด้วยนะครับเนี่ยนฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอม นะไม่เหมือนปลาสลิดท,ที่อื่นบางบ่อกเขาก็ดีไปแบบหนึงดอนเจอดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบหนึ่งนะผมจะใช้ไซปลาสิบประมาณ3นิ้วเห็นไหมประมาณ3นิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับมันจะประมาณ8 9 10ตัวโลประมาณนี้นะแต่พอทอดปพ๊บน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับ4ตัว169บาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมา,าทีมงานเตรียมปลาทอดทรงทอดทรง น้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่สเสมอนะฮะสนใจพิมพ์ขาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า u t u b e นะหรือไม่ก็อินบ็อกซ์ครับกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคคนหรือว่านอมองยุคนที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณนะขณะนี้ก็ได้แหมเนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะนะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหน กินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนถแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรณบุรีเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ยคือหาของที่คนตั้งใจทํามากนะผมเป็นนักข่าวนะเวลาทําก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทําข่าวนัว่นแหละและที่สําคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะฮะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะ ร้อยหกสิบเก้าบาทต่อหนึ่งแพ็คอันนี้จากนครชัยศรีอิมพอร์ตนะฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอ้ชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่งสองชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่นหนึ่งชุดเก้าสิบเก้านะครับปลาสลิดหนึ่งชุดร้อยหกสิบเก้านะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็มันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับ นี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับนี่ฮะเป็นตัวใหม่ปีนี้ผมาก็กล่าว่าช่วงนี้ผมก็กล่า,าวอ่าเอา,เอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทํางานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทํางานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปได้ไปได้กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอ่ะพอว้าวปุ๊บเออ นะงั้นก็เอาไปเอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับได้สนับสนุนชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทําทีมข่าวนะครับนะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะได้ซ้าไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทํากับข้าวคนทําอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใชน่น้อยนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทําอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะ นะผมไม่ได้ไปขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับนะผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้าเป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับนะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับสดใหม่ มาให้กับคุณผู้ชมนะครับหมูแผ่นครับ99บาทเท่านั้นน้ำหนัก100กรัมอร่อยมากกรอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อยคุณภาพความจริงจังความซีเรียสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆเ,เป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านําเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชนก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคคนได้นะครับสนใจพี่เขว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือ ในกล่องข้อความครับอินบ็อกซ์ก็พิมพ์เว่าสนใจเข้าไปได้เอาชัวร์สุดครับด้านล่างคอมเมนต์ครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดก็ไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับจะได้พูดคุยกับทางทีมงานไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับอันนี้99ท่านั้นนะครับส่วนอันนี้อันนี้ก็169จากดอนเจดีสุพรรณบุรีเดี๋ยวอัพคลิปเก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับก็ <c oughs> <c oughs> ว่าจะจัดละนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่แต่ว่าการทําองค์กรข่าวนะครับมันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าชี้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นําองค์กรนะครับก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้านะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะเออลืมบอกไป ไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลําแข้งผมจะดีกว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณนะขณะน,นี้และผมจะทําให้ดีที่สุดไม่ทําให้ผิดหวังกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ